กลับไปสู่ยัง นะครับ ที่ ครับ กลับไปสู่ยังธรรมชาตินะครับเนาะ จากน้ำจากดิน จากลมจากไฟ นะครับสลายสูญสลายกลายเป็นเท่าฐาน กลับไปสู่ อย่างภพเดิมอย่างเดิมนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เฮามาเฮาก็มาจากธรรมชาตินะครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับธาตุทั้งหลายเฮามานะครับสรีระทุกร่างทุกตนนะครับ มาจาก นะครับขันธ์ทั้งห้านะครับ รูปกายวิญญาณจิตเวทนานะครับธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟนะครับมาประชุมจุ่มนุมกันนะครับรวมเป็นนะครับสรีระร่างกายชื่อนั้นชื่อนี้นะครับจากชีวิตเกิดจากเป็นเด็กน้อยนะครับขึ้นสู่วัยเด็กนะครับขึ้นสู่คนหนุ่มคนกำนะครับขึ้นสู่มาจากเป็น หนุ่มลำลำชะกันนะครับเข้ามาถึงจากผู้มีอายุนะครับหลังจากนั้นเราก็ เริ่มชราแก่เฒ่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้มาถึงจุดสุดท้ายมาถึงที่ทุกท่านไปมาถึงณบัดนี้นะครับก็คือการสู่คืนสู่ธรรมชาตินะครับ กลับไปเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับมันบ่มีอะไรนะครับเป็นที่ แน่นอนเที่ยงแท้นะครับมันบ่ใช่เป็นของเฮามันบ่ใช่เป็นตัวเฮานะครับเหมือนดังปราสาทที่หันหันนะครับณบัดนี้นะครับ เราได้ตกแต่งแต่งอย่างที่ดีงามงามเกียรติเป็นเต็งเรียบร้อยเหมือนกับชีวิตของเรานะครับเมื่อแต่งขึ้นสร้างอยู่นะครับสุดท้าย มันก็รับสลายกลายเป็นเท่าเป็นทานไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในนามของเจ้าภาพนะครับทางสอง สงฆ์นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับพระคุณเจ้านะครับ พระอาจารย์เจ้าลูกพระลูกเณรทุกรูปทุกองค์นะครับแก่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมพิธีนะครับวันเพ็ญนะครับวันนี้นะครับในการเป็นประการนะครับประชุมเพลิงนะครับของงานของศพในวันนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกทุกท่านทุกทุกคนพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์นะครับที่ได้มีจิตเมตตาได้มาร่วม ในการจะทำบุญบำเพ็ญกุศลนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงปลายสุดร้อยสุดยอดจนสำเร็จเรียบร้อยลงไปนะครับในกาลครั้งนี้นะครับลูกหลานท่านเต้าญาติพี่น้องนะครับในการต้อนรับนะครับแห่งสู้หรือว่าในการ ผู้เจ้าฟ้าไทยต้อนรับกับพี่น้องต้นใดนะครับหากว่ามีอันใดที่มันขาดตกบกพร่องกันลงไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะรับเมตตานะครับความอาภัยจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกทุกท่านนะครับและก็ท่านพระคุณเจ้าลูกพระลูกเณรทุกทุกท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับหากว่าตั้งนี้ไปก็ได้กลับบ้านกลับจองกันก็ขอให้ได้เดินทางนะครับถึงบ้านถึงจองกันโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับการครั้งนี้ก็กระผมก็ขอยุติการโอ้กันจากันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับกราบขอบพระคุณครับ